ร่วมกลับบ้านโดยภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
คุณผู้ชมครับกลับบ้านเรารักรออยู่วันนี้ยังอยู่กันที่บ้านอันแสนอบอุ่นของพระเอกหนุ่มมาเท่โตนนท์วงบุญกันต่อแฟนคลับกรี๊ด <laughs> และพิธีกรสองคนที่ยังไม่ทันไรก็พาขึ้นห้องนอนผู้ชายก่อนเลย <laughs> แหม ช่วงนี้ก็เลยต้องพามาเจอกับเจ้าของบ้านตัวจริงกันก่อน
แม่
ค่ะ
แม่ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่คะ หนูถามจริงเวลาไปคีบเนี่ยมันเสียตังค์มากกว่าที่เราไปซื้อไหมคะ
แต่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้มันเป็นของลิขสิทธิ์จะเลงได้ประมาณสี่สิบบาทต่อตัว
แกะ อ่า
ไม่เกินสี่สิบบาทแม่จะได้แล้วแน่ๆหนึ่งตัว
ใช่ใช่ใช่ต้องจังหวะอย่างไอตัวเนี้ยจะหนีบที่อื่นไม่ได้ต้องตรงนี้มาลักษณะอย่างนี้แล้วลงอย่างนี้
อืม อืม
เฮ้ยทำไมแม่รู้คือแม่เล่นมาจนแบบ เชี่ยวชาญมาก
ใช่ใช่รู้รู้ทาง
แม่เล่นมานานขนาดไหนแล้วคะ
<laughs> สิบกว่าปีมั้ง
มันเป็นความชำนาญเฉพาะทาง
อานีบค่ะ
ทุกวันนี้เงินผมก็อยู่ในตู้นี่แหละฮะ
แม่จำได้หมดไหมว่ามีกี่ตัวคะ
โอ้น่าจะเจ็ดร้อยกว่าตัวแต่แม่บริจาคไปเยอะนะ
ใช่
ผมสาธุ
เพราะว่าถ้า
น่ารักจริงเลยอ่ะ
ถ้า ถ้าวันเด็กหรือว่าเทศกาลอะแม่จะเอาไปให้ช่อง
โอ้ดีจังแม่สาธุ
แล้วก็ เพื่อนเพื่อนก็จะขอแบบเขามีกิจกรรมงาน
ใช่ให้เด็กนะฮะ
โอ้ย
อะไรก็จะบริจาคไป
มีประโยชน์
แม่น่ารักมาก
ทำบุญ
ใช่ว่างๆผมก็ขโมยไปให้เด็กเหมือนว่างผมก็ขโมยไปให้เด็กเหมือนกัน
เอาไม่เป็นไรเรามีมาให้ มีมาให้ เออน่ารักมากเลยคุณแม่
อะไรแกก็บอกเขาเถอะนะ
อันนี้
เป็นไงล่ะดูของสะสมสุดจะมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งดุ้งดิ้งของคุณแม่ไปแล้ว <laughs> มาดูทางฝั่งของลูกชายโตนนท์กันบ้างเจ้าตัวถึงกับออกตัวเลยนะครับว่าเขาเป็นสายบุญโอ้โหอนุโมทนาชอบสะสมพระซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยทั้งเก่าและเข้มขลังมากนะครับงานนี้ทำเอาพิธีกรขนลุกเกลียวเลยทีเดียวครับอุ้ย
น้าให้มาฮะเขาบอกว่าเป็นไม้ที่กลายเป็นหินแล้วก็เอามาแกะเป็นพระพิฆเนศเนี่ยฮะ
อืม
สวยดีแปลกดีผมก็เลยเก็บไว้
สวยเนาะ นี่เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นเป็นเป็นสีผ้าท่านที่ท่านทรง
อืมนั่นนี่มันเปลี่ยน
น่าจะ
เนี่ยเปลี่ยนจริงเนาะ
จริงอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนสีก็แปลกใจกันอยู่อะ
ผม
ตอนแรกขาวขาว
ขาว
ขาวสี
ขาวหมด
ขาว
สีเนี่ยฮะสีเนี่ย
เลย
อืม
โอ้ยขนลุกจัง
นี่เห็นไหม
เป็นเป็นคนแบบไม่ไม่ค่อยแบบไสยศาสตร์แต่คือชอบเก็บชอบศึกษา
มีคนให้บ่อยๆ
ใช่ฮะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วมีดอันที่วางอยู่ข้างล่างนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นเป็นของตระกูลครับ
ตระกูล
เนี่ย
เป็นของ
หมายถึงตระกูลของโตนนท์เนาะ
เหรอฮะเนี่ยเหรอ
ใช่ผมก็เหมือนที่บอกว่าชอบเก็บมีดชอบอะไรนั่นเป็นอันเนี้ยแหละฮะอันแรกเลย
คือสิ่งที่ที่เราเห็นคือเป็นมีดเก่า
ใช่ ครับ
ที่เก็บมาของบรรพบุรุษเลยทำให้เขา
ใช่
นี่ก็คือคุณพ่อเก็บไว้ก็สืบทอด
ชอบอะไรแบบนี้เนาะ
อันนี้เป็นของคุณปู่
กันมาต่อ
เขาปู่ทวดไป
เขา
เฮ้ย
ไปไปอันเนี้ยฮะไอ้ปราปราบง้อเงี้ยว
จริง จริง อ่
อ่างงเงี้ยอื
ของทางเหนือ
าเป็นทหารไง
มอืม
ใช่ฮะ
อ๋
อ่าคุณ
แล้วอันเนี้ยพ่อ
อ
ปู่เป็นทหาร
พ่อเขาเล่าว่าเอาไว้เอาไว้ตัด เอาไว้
ปัด
อ๋อ
ตัดหัว
ปัด
อ๋อเหรอ
เอาไว้ปั่น
มันจะเป็นเหล็กอะไรไม่รู้มันจะจะแบบไม่หักอ่ะ
อ่า
พี่เห็นมีรูปไข่เต็มเลย
ด้านล่างด้าน
อ๋อลูกพ่อ
รูปพี่หนู
ล่าง
ลูกพ่อ
คุณพ่อเหรอคะ
<laughs> พ่อเคยเป็นนักแสดงเก่าด้วยนะฮะ
เอาจริงว่า
นี่
นี่ก็จะมีรูปมีรูป
โอ้โห
รูป
แต่แต่ไม่ไม่เปิดเผยที่ไหนจ้ะ
แม่ คุณพ่อเล่นแบบละครจากจากวงวงอย่างนี้เหรอคะแม่
อันนี้เรื่องเจ้าไอ้พระศรีสุริโยไทยเป็นเป็นพระเอก
ว้า
โอ้
คู่กับอ
ยสาธุ
ว่
าคู่กับคุณมุกดา
พ่อ
คุณพ่อมีลายเซ็นด้วยนะครับนี่เป็นไงล่ะสี่พฤศจิกา
จะมีรูปถ่าย
อ่าอันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อน
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
นั่นน่ะสิ
แต่ไม่เคยบอกใครนะแต่ก็ไม่เคยบอก
นี่คุณพ่อเล่นเล่นละครอยู่หลายปีเลยเหรอคะแม่
ละคร
ก็อยู่หลายปีแต่พ่อเขาอยู่ๆ
เว
เวที
เขาก็ก็ก็ไม่เอา
ครับเป็นละครเวที
อยากเลิกเล่นไปเอง
<laughs> ใช่ ก็ไปไปทำงานอยู่ที่เชียงใหม่
วงการบันเทิงแกบอกว่าจะเป็นจะตายห้ามให้ลูกเป็นนักแสดง
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่
มามายังไงก็ไม่รู้
กลายเป็นลูกเข้ามาอยู่ในวงการเลยอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs> มายังไงก็ไม่รู้
แต่ตอนที่โตนนท์เข้าวงการนี่คุณพ่ออยู่ไหมคะ
เสียครับเสียฮะ
เสียแล้วจ้ะเสียแล้วเสียแล้ว
เสียแล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่เสียอาจจะไม่ได้เข้ามาก็ได้
อืม เพราะคุณพ่อบอกว่าไม่อยากให้ทำ
ใช่ไม่อยากให้ทำ
แหมถึงแม้ว่าคุณพ่อจะไม่อยากให้เข้าวงการบันเทิงแต่ลูกไม้เนี่ยมันหล่นใต้ต้นซะแล้วทำยังไงได้ <laughs> ซึ่งการเข้าวงการบันเทิงของโตนนท์นั้นก็เริ่มมาจากความลำบากนิดนึงนะครับที่ต้องประกวดคนพันอาเพื่อจะได้เรียนฟรีไม่ได้อยากจะขัดใจพ่อแล้วครับแต่ความจนเนี่ยมันน่ากลัวเหลือเกินและเหตุการณ์ในชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ปูไปด้วยดอกกุหลาบเสมอไป
สมัยก่อนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าครอบครัวก็คืออยู่กันแบบ
อุดมสมบูรณ์ละ
สบายสบายอยู่ด้วยกันแบบปกติเลยใช่ไหมคะ
ก็ใช่จ้ะจ้ะใช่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 
แล้วยังไงครับเกิดเหตุอะไรกันขึ้นแม่
ก็ ก็คืออุบัติเหตุไงพ่อเสีย
อืม
กระทันหันแล้วก็มันก็พลิกไปหมดนะครอบครัว
คือ เอ่อตอนนั้นเนี่ยคือยังเด็กแล้วก็อยู่ที่บ้านก็มีโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยโทรเข้ามาฮะโทรเข้ามาว่า
อืม
อืม
อ่าพ่อแขนหัก แขนหักก่อน
อืม
อืม
ให้มารับที่โรงพยาบาลเนี่ยฮะแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยคือเขาบอกเราว่าพ่อเราช็อกอ่าอยู่ในห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู แล้วปั๊มหัวใจอยู่แล้วเนี่ยฮะแล้วก็ช็อกเลย
อ่า อ่าฮะ
ชีวิตหลังจากคุณพ่อเสียแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คือก่อนที่พ่อจะเสียเนี่ยคือแม่ไม่ต้องทำงานเลยพ่อให้แม่หยุดทำงานเลยฮะ
ทำบ้านแล้วก็มีที่
แล้วพ่อเนี่ยก็คือจะทำงานทำงานคนเดียวทั้งหลังเนี่ยคือเป็นเป็น
อ๋อแล้ว
จ้ะ
เสาหลักตอนนั้นนะไปทำบ้านหลังใหม่
แล้ว อืม
ลงเงินทุกอย่างลงทุกอย่างไปกับบ้านหลังนั้นแต่พอ
อืม
ขึ้นบ้านใหม่ได้สามเดือนเองนะ
สามเดือน
อืม
พ่อเสียเงี้ยฮะ
อยู่เนี่ยพ่อเสีย
มันก็เลยเป็นหนี้เลยครับบ้านหลังนั้น
เพราะว่าก็ต้องผ่อนบ้าน
ใช่ฮะหนี้สิบ
กู้เพิ่มกู้เพิ่ม
สิบสามล้านนะฮะตอนนั้นคือต้องขายบ้านก็ต้องขายขายรถเริ่มขายรถ
กู้เพิ่ม รถมีสามคันค่อยๆทยอย
เอ่อ
คุณแม่
ไป
ขาย
ทยอยขาย
ใช
ขายเส่ร็จแล้วไม่พอก็โดนยึดคืนเงี้ยครับ
ที่บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเข้ามาเห็นแม่
อือฮึ
เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยแม่ละ
เป็นยังไงวันนั้นยังจำได้ไหม
แต่มีวันหนึ่งเรากลับเข้ามาแม่นั่งนั่งประมาณนี้แล้วก็นั่งเหม่อรอลูกค้า
อืม
คือเราไม่อยากเห็นภาพภาพนั้นภาพแบบที่มัน
แม่เราทุกข์
แม่เป็นอย่างนั้นใช่ฮะ คือรู้เลยว่าแม่นั่งรอลูกค้าเที่ยงคืนนะฮะถ้าลูกค้าไม่เข้าก็คือไม่มีเงินที่จะกินข้าววัน
โอ้แม่
หาเช้ากินค่ำเป็นยังไงเนี่ยคือรู้เลยฮะ
อืม
อืม
เราก็หิวแล้วก็บอกว่ามีอะไรกิน
อืม
แม่ก็บอกมีมาม่าอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
ไปต้มแม่ไปต้มให้ผมก็ไปอาบน้ำพอออกมาก็กินปกติไม่ได้สนใจอะไร
อืม
กินกินกินเสร็จแล้วก็เลยถามแม่ว่า
อืม
กินข้าวหรือยังแม่บอกไม่เป็นไรยังไม่ได้กินเดี๋ยวรอลูกค้าก่อนค่อยกิน
อืม โอ
ก็คือที่มีก็คือแกทำให้กินก็คือมีแค่นั้นนะต้อง
้ คือเสียสละของตัวเองให้ลูกกินด้วยอ่ะ
ใช่ เราก็เลยแบบ มันมันไม่ได้เป็นอย่างนี้แค่วันเดียวครับมันเป็นหลายวันบางวันนี่ต้องกินแบบอ่า
ไส้อั่ว
ไส้อั่วแล้วเอาไปเอาไปเวฟอะฮะมันก็ยังมีมันแบบมีมันอะแล้วก็กิน
อ่าอ่า
เอาข้าวเหนียวจิ้มกินอะไรเงี้ย
ว่าหลังจากวันนั้นมาคือ ความรู้สึกในการเปลี่ยนเลยใช่ไหม
เห็นความลำบากของแม่แล้วรู้แล้วเออ
ใช่ก็เริ่มเริ่มทำบ้างฮะเริ่มเริ่ม
<coughs>
เริ่มแรกออกไปทำอะไรก่อน
ออกไป ก็ไปรับจ้างตัดหญ้าก็เลย
อ๋อ
อืม
เหมือนชอบปลูกต้นมะเขือ
อ๋อเขาก็เลยทำของเขาเป็นไงเพราะเขาทำมาตั้งแต่นั้น
อ๋อ
นะฮะเออ
ทำอะไรมาบ้างเอาอย่างงี้
ไปบอกกับเขาเลยเดินเข้าไปเลยเหรอบอกว่าผมขอ
ไปตัดหญ้า
เขาก็เหมือนเขาน่าจะสงสารอะไรก็เหมือนแบบอ่ะจ้างจ้างเก็บให้หน่อยรอบอันเนี้ยสองร้อย
เป็นวันวัน
อ่าใช่
อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไป
อืม
ก็ได้ตีสักวันละสองร้อย
ใช่ไปไปเก็บไปนู่นไปนี่แล้วก็มีรับเพื่อนมาชวนไปให้เป็นใส่มาสคอต
อืม
มัดคอต
ก็ไปเล่นเลี้ยงเด็กอะฮะกลางแบบ
อืมอืม อืม
อ่าตั้งแต่เช้ายันบ่ายเงี้ยแล้วก็คือเด็กอะพี่บางทีเราแบบคือโดนยืนเนี่ยโดนต่อยอึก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 เนี่ย
อืม คือกระชากไปกระชากมาเออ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 
เออ
จะเป็นลมเอาแล้วคือ
แล้วไปทำอะไรอีกคะนอกจากมาสคอต
ก็
ตัดหญ้า
รับไปทั่วครับ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างทำทุกอย่างที่ได้เงินได้มาสองร้อยเนี่ยดีใจมากนะฮะ
ประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาทำให้โตนนท์นั้นโตมาเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมากจริงๆไม่ว่าอนาคตจะเหนื่อยจะท้อขนาดไหนก็คงไม่เท่ากับฝันร้ายที่ผ่านมากันในครั้งกันนั้นจะเป็นกำลังใจช่วยนะครับแล้วช่วงหน้าเรามาดูอีกหนึ่งความฝันที่โตนนท์นั้นทำให้คุณแม่กัน
อร่อยไหมครับพี่ ไอ้ เอา
ติดใจถึงมาซื้อค่ะ
ครับ
นานแล้วครับ
คนเราไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะเราก็ทำแหละ
ใช่โอ้ย
ฮวงจุ้ยนะแม่เนาะ
เอ้ยดี
ขนลุกอันนี้
นะ